สรุปแล้วแทรกเตอร์ผมเป็นอะไรอะตะแหวง
ดูดูแล้วน่าจะ เบรกสะบัดคลัตช์เสีย
เกียร์หลุด
เครื่องสะดุดเพลาหัก
สลักหาย
หัวเทียนห่างยางแฟบ
แหนบตาย
ไฟไม่จ่ายไดไม่ชาร์จ
สตาร์ทพังโอ้ยแบบนี้จะซ่อมให้ตรงจุดได้ไงอย่างนี้ก็ต้องซ่อมไปเรื่อยจะมีใครไหนช่วยเราได้บ้างไหมเนี่ย
มีครับ
ฮะ
หมดปัญหาเรื่องงานซ่อมไม่ตรงจุด เพราะช่างสยาม KUBOTA เราตรวจเช็คอย่างละเอียด ซ่อมตรงจุดของทุกปัญหาเพื่อความประทับใจของลูกค้าครับ และที่สำคัญหลังจากที่ซ่อมเสร็จเรารับประกันงานซ่อม หก เดือนหรือ หนึ่งร้อย ชั่วโมงไปเลยครับ
อ่ะสรุปแล้วอะไรเสีย
เครื่องเสียงเงียบเหยียบไม่ไป
ไฟหน้าดับพอแล้ว
KUBOTA Excellence Service เชื่อมือเชื่อมั่น เชื่อใจ ติดต่อขอรับบริการได้ที่ศูนย์บริการมาตรฐานสยาม KUBOTA ใกล้บ้านท่าน KUBOTA นวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต